วันนี้นะคะ ก็จะมาตรวจโควิดที่โรงพยาบาลรามคำแหงไป ไปกันเลย
เลี้ยวซ้าย drive thru test เลี้ยวซ้าย ลานจอด ตรงนี้
เข้าล็อกนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไม่มีคนเลยโล่งมาก หลังจากสั่งจ่ายเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็รอตรวจนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะมาตรวจให้ในรถ รอแป๊บนึง ก็ได้ ให้ฟังเสียงกรอบอ่ะปะ เดี๋ยวนะ ว่าไงเหมือนกันก็เหมือนกัน น้ำมันก็จะหมด เหมือนเขารู้ว่า มาละ
ชื่อคุณอะไรคะ
พัฒนาพรค่ะ
ชื่อนามสกุลถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปากกว้างนะจ๊ะโทษค่ะนิดนึงนะโอเคอย่างนี้ดีค่ะ นิดนึงนะคะ เอาล่ะเสร็จแล้วค่ะที่คอ เอาที่จมูกนะคะเจ็บนิดนึงนะจ๊ะ ทำยังคะ
อ่า
นิดนึงนะ เจ็บหน่อยนะจ๊ะ อีกข้างนึงนะคะสองข้างเงยหน้าขึ้นนิดนึงค่ะ
โอ้ โอ้โห
เรียบร้อยค่ะ
อ่ะตรวจเสร็จแล้วนะคะกลับได้เลยค่ะผลประมาณหกชั่วโมงนะคะ เอ ที เอส แจ้งเตือนผลค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวออกทางด้านนี้เราพอเอาป้ายข้างหน้าออกให้นะคะ
เอาละแย่จมูกคือคันมาก พูดเลย คันมาก ไปเสร็จแล้ว อีกหกชั่วโมงรู้ผล ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบเอ็ด ก็จะรู้ผลประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปทำงานกัน